อ่ะสวัสดีครับ อ่ะคลิปนี้นะครับมาดูการดึงโหลดกันโหดๆบ้างนี่เห็นไหม สี่พัน กว่าวัตต์นะครับโหลด สามพัน วัตต์นะ อ่า ตอนนี้นะครับจ่ายโหลดด้วย power supply ชุดนี้นะครับเนี่ยนะชุด power supply ชุดนี้จ่ายไฟให้ inverter ตัวนี้นะครับ inverter ตัวนี้ก็ขับโหลดทั้งบ้านนะครับตอนนี้โหลดใช้งานอยู่เกือบ สามพัน วัตต์โอ้ สามพัน กว่านะครับ สิบห้า สิบหก แอมป์นะครับ อ่าตอนนี้ไม่ได้ใช้ไฟจากแบตเนื่องจากวันนี้ฝนตกเกือบทั้งวันชาร์จแบตไม่เต็มเนี่ยนะครับตอนนี้แบตเหลืออยู่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เหลือ backup ไว้ในกรณีที่กลัวไฟดับนะครับตอนนี้ power supply ชุดนี้นะครับจ่ายไฟทั้งบ้านเลยนะครับดึงไฟจาก เอ ซี การไฟฟ้ามาจ่ายโหลดทั้งบ้านเนี่ยนะครับ เห็นไหมกระแสดึงไปถึง ยี่สิบ สามสิบ แอมป์โอ้โห โหดมากนะครับดึงกระแส สามสิบ แอมป์เนื่องจากนี่เห็นไหม โวลต์ตกนะครับอ่าโวลต์ของการไฟฟ้าตกเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าโวลต์นะครับผ่านชุด supply ชุดนี้ ซึ่งมันมีอ่าบอร์ดมันมีชุด พี เอฟ ซี อยู่ด้านในนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มี พี เอฟ ซี เนี่ยทำงานไม่ได้เลยถ้าไฟตกขนาดนี้นะครับ ชุด power supply ชุดนี้มีชุด power อ่าชุด power factor หรือว่าชุด พี เอฟ ซี อยู่ด้านในนะครับดึงไฟจากการไฟฟ้ามานะครับดึงไฟจากการไฟฟ้าแล้วก็ป้อนเข้า Inverter จาก Inverter ก็ไปจ่ายโหลดทั้งบ้าน อ่าอันนี้คือแรงดัน output นะครับอันนี้คือแรงดัน output สองร้อย กว่านะครับเนี่ยสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสิบ ตกบ้างนะครับโหลดเยอะนะครับ อ่า input เห็นไหม อ่า input ร้อยกว่านะครับร้อยกว่าโวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์ นะครับดึงกระแสมา ยี่สิบ สามสิบ แอมป์เพื่อมาจ่ายกระแส สิบห้า แอมป์นะครับแต่แรงดันถูก boost ขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นกระแสฝั่ง Input ก็จะเยอะกว่าฝั่ง Output เป็นเรื่องปกตินะครับ โอ้โหดึงโหดมากนะครับ สามสี่ พันวัตต์ อ่านี่อันนี้โหลดที่ใช้ทั้งบ้านตอนนี้สามประมาณ สามพัน วัตต์เนื่องจากว่าเครื่องทำน้ำอุ่นทำงานนะครับตอนนี้แม่อาบน้ำนะปั๊มทำงานด้วยเครื่องทำน้ำอุ่นทำงานนะครับกินไป สามพัน วัตต์โหดมากนะครับ อ่าดูกระแสนะ ดูกระแสที่กินกระแสตอนนี้นะครับแปดสิบกว่าแอมป์ โอ้โหนะครับ อ่ากินรวมแปดสิบกว่าแอมป์นะครับ power supply มีลูกย่อย หนึ่ง สอง สาม ลูกถ้าสามลูกนะครับก็ช่วยกันแชร์กระแสนี่เห็นไหม ตกตกกระแสลูกละยี่สิบกว่าแอมป์นะครับลูกหนึ่งจ่ายยี่สิบกว่าแอมป์ขนานสามลูก ในชุดโมดูลนี้นะครับก็รวมกัน หกสิบ เจ็ดสิบ แอมป์นะครับ โหดมากนะ นี่ กระแสรวมเจ็ดสิบกว่าแอมป์นะครับ มีแบ่งมาชาร์จลงแบตด้วยส่วนหนึ่งสี่แอมป์ห้าแอมป์นะครับขึ้นขึ้นลงลงนะตามโหลด นี่นะครับแต่ตั้ง max ไว้ประมาณสามแอมป์นะครับไม่ให้มันชาร์จลงแบตเยอะนะครับก็แค่เลี้ยง standby ไว้แค่นั้นเองนะครับก็ให้จ่ายโหลดเป็นหลักนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทำหน้าที่จ่ายโหลดเป็นหลักนะครับนี่ พลังงานที่ดึงเข้ามาโอ้โห สี่พัน กว่าวัตต์ใช้โหลด สามพัน กว่านะครับบางครั้ง peak ขึ้นไป สี่พัน กว่านี่เห็นไหม กินกระแสเกือบ สามสิบ แอมป์โหดมาก อ่านี่เป็นปัญหานะครับถ้าบ้านใครไฟตกอย่างบ้านผมเนี่ยนะเห็นไหม เอ ซี input นะครับตกเหลือแค่ร้อยกว่าโวลต์เท่านั้นเองนะครับอันนี้เนื่องมาจากสายที่ส่งมาที่บ้านด้วยไฟจริงก็ตกเหมือนกันนะครับแต่จากหม้อมิเตอร์นะครับจากหม้อที่เสานะครับเดินเข้าบ้านก็จะตกอีกกึ่งหนึ่งเนื่องจากว่า ดึงกระแสสูงแรงดันย่อมตกเป็นธรรมดานะครับแต่ไฟจริงจากเสาก็ตกเหมือนกันนะครับไฟจริงที่เสานะครับจากต้นขั้วมิเตอร์ก็น่าจะอยู่ราวๆบวกลบน่าจะราวๆห้าโวลต์นะครับอย่างตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อ่าเอาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วกันนะครับถ้าตรงนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าไฟที่เสาก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกลบแค่ห้าโวลต์นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าตกเยอะมากๆนะครับแถวบ้านผมนะ แต่ output เรากรองออกมาแล้วผ่าน Inverter นะครับแปลงออกมาเป็นสองร้อยยี่สิบเจอโหลดก็อาจจะ drop ๆลงบ้างนิดหน่อยนะครับนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะวันนี้ ทำงานหนักมากเลยชุดนี้นะครับ power supply ตอนนี้ฝนตกปิ่มๆนะครับฝนตก ก็เลยอาจจะไม่ได้ยินเสียงพัดลมนะครับ แต่ตอนนี้เสียงพัดลมทำงานโหดมากนะเสียงเสียงพัดลมดังมากทำงานตามโหลดนะครับ ต้องทำถึงขั้นนี้นะครับเพื่อที่จะมีไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ใช้นะครับเป็นอะไรที่ลำบากยากเย็นมากนะครับไฟที่บ้านผม อ่าตอนนี้โหลดตกมาเหลือแค่พันเดียวนะครับแรงดันก็ปกตินะครับกินกระแสก็ปกตินะ เห็นไหมมันต้องทำกันถึงขั้นนี้เลยนะครับ นะเพื่อที่จะมีแรงดันสองร้อยยี่สิบโวลต์ใช้นะครับไม่ต้องพูดถึงเครื่อง stabilizer ที่เป็นขายตามท้องตลาดนะครับเอาไม่อยู่นะไฟตกขนาดนี้เครื่อง stabilizer ต่อให้สิบกิโลวัตต์ก็เอาไม่อยู่นะครับอ่าไอ้พวกที่เป็น step step หรือว่าไอ้พวกที่เป็นจานหมุนนะครับถ้าตกเยอะขนาดนี้เครื่องดีเครื่องโชว์ alarm โชว์ error ไปแล้วนะครับถ้าตกเหลือหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบโวลต์น่าจะ boost ไม่ขึ้นนะครับโหลดเยอะอ่า สามพัน วัตต์ขนาดนี้นะครับโหลดเยอะขนาดนี้น่าจะดึงไม่ขึ้นนะครับแล้วก็มันจะมีอาการวูบวูบวาบวาบด้วยนะครับถ้าเครื่อง stabilizer ทั่วไปนะครับแต่ในลักษณะการใช้งานนี้นะครับเอา power supply ไปขับ inverter นะครับแล้วเอา inverter ไปจ่ายโหลดทั้งบ้านแบบนี้ไฟ output มันจะค่อนข้างที่จะเสถียรค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ inverter นะครับถ้า inverter ดีคุณภาพดีไฟก็จะยิ่งนิ่งนะครับอย่างตัวนี้เป็นงานประกอบนะครับไฟก็ถือว่าไม่เวลาเจอโหลดหนักๆก็มีตกบ้างนะครับนะเจอถ้าโหลดไม่เยอะก็รักษาระดับแรงดันได้ที่สองร้อยยี่สิบนะครับ ก็ถือว่าพอใช้งานได้นะครับ โอเค นะ เออการไฟฟ้าก็ไม่มาแก้สักทีนะครับก็ร้องเรียนไปคนเดียวก็คงจะไม่มีผลนะครับถ้าจะร้องเรียนจริงๆคงไปกันทั้งหมู่บ้านนะไฟตกโหดขนาดนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ